สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ SciStory วิทย์เล่าเรื่อง ที่นี่เราจะพาคุณออกเดินทางไปเจอเรื่องราวน่าทึ่งของวิทยาศาสตร์ธรรมชาติและจักรวาล วันนี้ผมอยากชวนคุณไปทำความรู้จักกับสิ่งที่ถูกเรียกว่าแมงกะพรุนแดง แต่ไม่ใช่ใต้ทะเลลึกนะครับ มันลอยอยู่บนท้องฟ้าเหนือพายุ และนี่คือหนึ่งในความลับที่ธรรมชาติ เพิ่งเปิดเผยให้เราได้เห็น นี่คือสไปร์แดง แสงไฟฟ้าสีแดงไหลวาบเหนือพายุฝนฟ้าคะนอง สูงจากพื้นโลกราว ห้าสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตร เหนือยอดเมฆขึ้นไปชั้นบน มันเกิดจากไฟฟ้าที่พุ่งขึ้นด้านบนในสิ่งที่ควรพุ่งลง เปลี่ยนอากาศชั้นสูงเป็นหลอดไฟนีออนยักษ์ในชั่วเสี้ยววินาที ประกายสีแดงนี้มาจากไนโตรเจนในอากาศ บางครั้งมีแสงฟ้าเล็กๆ ย้อยลง เหมือนหนวดแมงกะพรุนที่ร่ายระบำบนน่านฟ้า รูปร่างมันหลากหลายทั้งระฆัง คอลัมน์หรือแครอทยักษ์ก็กระโดดขึ้นมาได้ แต่ที่น่าทึ่งคือเราเพิ่งเห็นมันครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า มันชั่ววูบเดียว มองแทบไม่ทัน และมักเกิดเหนือพายุกลางคืน ที่ไกลเกินกล้องจะจับภาพได้ ถ้าไม่เตรียมพร้อมหรือตั้งใจจะถ่ายมันจริงๆ สไปแดงไม่ได้เป็นแค่สายฟ้าเฉยๆ มันเป็นสัญญาณว่าธรรมชาติบนฟ้าที่เราคุ้นเคย ยังเต็มไปด้วยเรื่องที่เราไม่เคยรู้ คืนต่อไป หากคุณเห็นฟ้าแลบ ลองเงยหน้าให้ดี เพราะบางทีแมงกระพรุนแดงอาจกำลังเต้นระบำอย่างลึกลับ สูงเหนือพายุ และนี่คือเรื่องราวลึกลับของสไปร์แดง ไฟฟ้าบนฟ้าที่เราเพิ่งเริ่มเข้าใจ แล้วคุณล่ะ เคยเห็นแสงแปลกบนฟ้า หรือมีเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ที่อยากให้เราหยิบมาเล่าไหม คอมเมนต์ไว้ได้เลย เพราะเราอยากฟังมุมมองจากคุณ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสารคดีวิทยาศาสตร์ใหม่ๆจาก SciStory วิทย์เล่าเรื่อง แล้วเจอกันในตอนต่อไปครับ